อันนี้เป็นสารสกัดตั้งต้นที่เราจะเอามาทำเป็นตัว ฐานที่สามารถทำได้มากที่กว่าผลิตภัณฑ์คือดูแลสุขภาพแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น
อันนี้คือเอาไปทำสบู่
อันนี้สามารถทำสบู่ได้แล้วก็เอาไปหยอดใต้ลิ้นอย่างเงี้ยค่ะหัวหน้าค่ะ แล้วก็ตัวที่เราภูมิใจมากเลยก็คือเรื่องการสอนต้มสบู่เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อืม
เราใช้เป็นฐานในการเรียนรู้ให้เด็กทั้งเยาวชนกลุ่มผู้เปราะบางเวลาเข้ามาค่ะก็จะได้รู้ว่าเอ้ยการศึกษามันสำคัญนะแล้วก็อย่างเช่นพวกสารสตีริกโคไพลินไกลคอโคโคบิเทนพวกนี้ค่ะแล้วก็ตัวน้ำมันเราจะสอนให้เขารู้ถึง วิชาวิทยาศาสตร์มันสำคัญแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทำให้สินค้าเราโดดเด่นและแตกต่างก็ที่หัวหน้าเห็นนะคะ
อืม
ว่าที่อื่นไม่มีนะ
อ๋อ
ถ้าคุณอยากจะได้สบู่จากกัญชงของแท้และเป็นสารสกัดที่สามารถที่จะเอามาทำมาฟอกหน้าเอามามาร์กหน้าได้เนี่ยก็จากที่นี่เราทำแบบนี้
อืมค่ะ
ค่ะตัวน้ำมันมะพร้าวเราก็จะทำเป็นน้ำมันขมิ้นนะคะ
อ๋อ
น้ำมันขมิ้นที่เห็นนี่ก็จะเป็นน้ำมันขมิ้นที่มี คูเคอร์มินที่สูงมาก
อ๋อค่ะ
เพราะเราใช้สกัดซ้ำถึงใช้การตุ๋นจากหม้อแรงดันแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ถึง 4-5 รอบนะคะสามารถที่เอามาดูร่างกายได้
ค่ะ
แต่ว่าตัวหนึ่งที่เรากำลังจะได้รับมาตรฐานอะ ที่มันกำลังจะออกมาให้เราตัวนี้เป็นสินค้าโอท็อป สินค้าโอท็อปก็จะมีสบู่
อ๋อสบู่กัญชง
ใช่ ตัวนี้เราต้มส่ง ถ้าลูกค้าสั่งเราต้มส่งอย่างนี้ค่ะ เราจะส่งแบบนี้
อืม
ก้อนหนึ่งก็ไม่แพงค่ะก้อนละ20 บาท
อืมค่ะ
ขนาด40 กรัมแบบนี้เลยเขาก็จะเอาไปทำยี่ห้อ
อืมค่ะ
ของเขาจากต้นทางเราค่ะมีหมายเลขจดแจ้งหมดเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะเราได้ตัวของเซ็นทรัลแลบเป็นตัวฐานดูแล
แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นเซรั่มค่ะเซรั่มนี่จะมีน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันเมล็ดกัญชง
เซรั่ม นะคะ
ค่ะเนื้อเซรั่มก็จะอยู่ประมาณนี้ แต่ตัวที่ ดีที่สุดก็คือตัวยาหม่องตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่มันมีน้ำมันพริกสกัด
อืม อ๋อ
มีน้ำมันพริกสกัดนะคะ
อืม
อย่างตัวนี้ก็จะมีตัวน้ำมันสน ค่ะน้ำมันสนค่ะ
น้ำมันสนใช่ไหมคะ
ใช้สำหรับเอามาสูดดมได้ผ่อนคลายได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้หอมมากเลยนะคะ
ใช้เป็นฐาน ค่ะใช่เป็นของจากไม้สน
มีขายไหมคะ
ขายขวดละ80 บาทค่ะเห็นนะคะ
อ๋อค่ะ งั้นต้องอุดหนุนแล้วล่ะค่ะ
อุดหนุนนะคะ
แล้วก็ในขวดนี่คืออะไรคะ
ตัวนี้เป็นแชมพูที่ต้มออกมาเมื่อไหร่ก็หมดค่ะหัวหน้า
แชม อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าตัวนี้เราอาจารย์จาก ราชภัฏกำแพงเพชรมาสอน ก็จะมีตัวครีมนวดครีมนวดที่มีน้ำมันบอระเพ็ด
อืม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีสมุนไพรอยู่ทั้งหมด16 ชนิดต้ม
อืม
พอเราต้มแล้วเนี่ยเราจะมีการหมักให้เขาคุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็เอามา ทำเป็นสารแล้วก็ใช้ในการดูแล ลดร่วง
อืม
ลดการคันแต่ไม่เรื่องงอกไม่มีค่ะ
อ๋อ
ยังมีอยู่
โอเคค่ะ
เป็นภูมิปัญญาที่นี้ไม่แพงค่ะวันนะขวดละ 50ค่ะ
อืม